ไหนแกบอกจะคลอดเด็กผู้ชาย แล้วทำไมออกมาเป็นเด็กผู้หญิง
โอ๊ตคุณได้เงินมาไถ่ตัวฉันแล้วใช่ไหมไอ้โอ๊ต
ทุกวันฉันต้องทำงานหนักตอนกลางวัน และเป็นนางบำเรอให้ตาแก่นี่ทุกคืน จนสุดท้ายฉันก็ท้อง
เบง เบงอีก เบง เบง เบงอีก เบงอีก ได้ลูกชาย
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มใช่ไหม
ตอนนี้ฉันคลอดลูกผู้ชายได้แล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องดีใจ หรือเสียใจดี เพราะฉันต้องทิ้งลูกของฉันไว้ที่นี่คนเดียว
เอามานี่ แกคลอดลูกชายแล้วนี่ อยากจะกลับบ้านนักไม่ใช่เหรอ ไปสิ
แต่ลูกหนูยังไม่ได้หย่านมเลยนะ
แกไม่ต้องมาคิดแทนฉัน แกมีหน้าที่คลอดออกมา เขาคือลูกของฉัน ไม่ใช่ลูกของแก
เออ นี่เมียจ๋า ที่มันพูดก็ถูกนะ เด็กมันยังไม่หย่านมเลย
ทำไม แกอยากจะเอามันอีกเหรอ
เปล่า ก็เด็กมันเกิดใหม่มันก็ต้องกินนมแม่เป็นธรรมดา ไม่งั้นมันไม่แข็งแรง ใช่ไหม
ก็ได้ ถ้ามันหย่านมเมื่อไหร่แล้วก็ แกต้องรีบไปจากที่นี่ทันที เข้าใจไหม
แก่ไปแล้ว เออสินจ๋าตั้งแต่คลอดมายังไม่มีเวลาให้พี่เลย งั้นเรามา
ฉันจะไม่ยอมแกอีกต่อไป ไอ้แก่ตัณหากลับ คอยดูนะ ถ้าแกทำอะไรฉันอีกอะฉันจะฟ้องเมียแก
ฉันอุตส่าห์จะเลี้ยงแกให้สุขสบาย ได้ แกเลือกเองนะ โอ้ยสินเลี้ยงไม่เชื่อง
คุณท่าน
นี่เธอเป็นใครอ่ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
หนูเป็นสาวใช้ที่เพิ่งมาใหม่อะค่ะ
งั้นเรามาทำความรู้จักกันหน่อยไหมเพื่อจะได้อยู่สบายขึ้น
ถ้าเป็นคุณท่านน่ะ หนูก็คงไม่กล้าปฏิเสธหรอกค่ะ
เอาของของมึงไปด้วย
จะไปไหนก็ไปเลยไป คลอดลูกชายให้ฉันแล้วเนี่ยเธอก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป
หนูขอกอดลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ไม่ได้
แม่ไปก่อนนะลูก
เมื่อวานยังปกป้องมันอยู่เลย วันนี้กลับไล่มันซะเอง
เปล่าไม่มีอะไร ก็แค่ไม่อยากให้เมียพี่ไม่สบายใจแค่นั้นเอง เอองั้น พี่ไปพักผ่อนก่อนนะ
ตะวัน ตะวันลูก แม่คิดถึงลูกมากเลยลูก
พ่อ พ่อ
โอ้โห ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอฮะ อีกะหรี่ ไปกันเถอะลูก อย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้เลย สกปรก
ทำไมลูกฉันถึงกลัวฉัน ฉันไปอยู่ที่นั่นตั้งหลายปี เงินที่สามีได้จากการเอาฉันไปขาย ทำไมเขาไม่เอาไปทำอะไรให้บ้านหนูดีขึ้นเลย นี่เหรอ นี่เหรอคือผลตอบแทนที่ฉันได้รับ